อ่า
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เออ
ใช่ค่ะก็จะเครียดนิดนึงว่าแบบว่ามันร้อนด้วยเลยเวลานอนด้วยอะไรอย่างเงี้ย อะไรนะคะน้องจะขยับไปเหรอลูกแต่ว่าจะมองกล้องจะมองไม่เห็นน้องนะคะถ้าขยับไป
นี่น้องเกลนี่มองกล้องข้างบนหนูมองกล้องเหลืองนี่กล้องเหลืองเร็ว
นางฟ้าด้วยน้องเกล
มองไม่เห็นเลย
พี่ข้างหลังมองไม่เห็นเอาซ่อนอีกอ่ะ
พี่ซานตาคลอสมาแล้วนู่นไง
เออโอ้โห
เห็นไหม
อย่างวันนี้
ผิดศีลตกนรกแบบว่า
แม่ดิวกับน้องเกลยังไงบ้างคะ
มีการแจ้งให้ทราบยังไงบ้าง
ก็แจ้งให้ ไหนคะไหนคุณแม่ยังไม่เห็นป้าเจี๊ยบโม้หรือเปล่าน้อง ป้าเจี๊ยบโม้หรือเปล่า
นั่นน่ะคืออะไรอ่ะ
ป้าเจี๊ยบคืออะไรคะ
เกลอะไรอ่ะ
นั่นอะไร แม่ยังไม่รู้เลยลูกว่าอะไร เอออ๋อไฟตรงนู้นไงตรงนั้นมันมีไฟแล้วก็มีนางฟ้าไฟระยิบระยับเลย อะไรนะคะ
เกลเกล เกล
พี่โพย โพย โพย
เกลเกล
เม็ดเกลเกล
เกลเกลไม้มาแล้วหนึ่งสองสาม
อ่า
สองสาม
น้องเกลบอกว่า
ต้องร้องเพลงอะไรคะ
หนึ่งเกลไม้มาแล้วหนึ่ง
อ๋อโอเคน้องผมเก่งอ่ะได้เลย
หนึ่งสองสาม
สองสาม จะได้สาระอะไรไหมเนี่ยวันนี้
เอ๊ะ
ลองร้องให้ข้างหน้าฟังหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ยินเลยเกลอีกทีนึง
อ่ะอีกหนึ่งรอบใกล้ๆไมค์ใกล้ๆไมค์
อ๋อจะไปหาป๊าป๊าร้องอีกทีนึงเลยเดี๋ยวให้ไปหาป๊าป๊า
หนึ่งสองสาม Jingle bell เอ๊ะ
โอเค
อ่ะตบมือค่ะ
ลอยกระทงได้ไหม
ลอยกระทงได้ไหมคะ
ได้
ไหนไหน
ลอยลอยกระทง
อะไรนะคะ แม่เป็นอะไรนะคะ ธีมอะไร
พาน้องไม่ได้เจอ
ค่ะอ๋อต้องหนีบตรงนี้ใช่ไหมคะไม่เป็นไรไม่เป็นไรของพี่เขา อ๋อ
อินฟูท่านหนึ่งแล้ว
เป็นอินฟูค่ะเห็น
เอาแม่ตีเลย
อ่ะติดอ่ะติดอ่ะ
น้องเกลพูดเร็วน้องเกลพูด
ลอยลอย
อ่ะแล้วน้องเกลพูดอีกลูกพูดกับแม่
ไหนไหนลองเพลงลอยกระทงในนี้นะ
ลำวันลอยกระทงได้เรียกว่า
เป็นไมค์เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเขาจะสัมภาษณ์แม่แล้วนะ
อ่ะเก็บน้องฟังก่อน
เดี๋ยวพี่จะสัมภาษณ์แม่แล้วนะน้องเกลฟังแม่นะโอเค
อ่ะวันนี้ <laughs> วันนี้
ค่ะ
พี่ชมดิวกับน้องยังไงบ้างกับงานดึกอย่างนี้
ก็พยายามก็ brief กันกับป้าเจี๊ยบว่าเออวันนี้ยังไงก็ต้องนอนกลางวัน เพราะว่าช่วงนี้ก็แบบเริ่มแบบโตแล้วก็มีนอนบ้างไม่นอนบ้างอะไรเงี้ยค่ะแต่วันนี้คือยังไงก็ต้องให้นอน ก็นอนมาจริงๆอยากให้นอนเยอะกว่านี้ แต่ก็นอนมา2 ชั่วโมงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ ทั้งเส้นทั้ง อะไรเงี้ยทุกอย่างเซ่นไหว้ทุกอย่างเดี๋ยวพาไปจุ่มเดี๋ยว
อ่า อ่า
ซื้อสกูตเตอร์คันใหม่ให้อะไรเงี้ย
อ่าคือดิวอะไรบ้างในงานเนี้ยวันนี้เปิดต้นคริสต์มาสแล้วเวลา2 ทุ่มเราดิวอะไรไปบ้าง
ดิวขนมดิวทุกอย่างค่ะของกินอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ ดิวสกูตเตอร์ลายเอลซ่า
อะไรยากที่สุดครับพี่ชม
จริงๆพี่ชมคิดว่าเขาเข้าใจในสิ่งที่เหมือนว่ารับรู้ไหมว่าเออที่เราดิวตกลงกันไปอย่างเงี้ย
ก็ รับรู้แต่ว่าพอมาถึงข้างหน้าก็มีแบบก็เหมือนมีงงนิดนึง
อ่า
มีงงนิดนึงเพราะว่าถือว่าเป็นงานใหญ่ที่สุดละตั้งแต่แบบเหมือนมีคิวมี sequence เยอะอะไรเงี้ยค่ะ
เขาทำตามบีฟเราไหมครับ
เออ
ก็ 80%นะ 80%ได้
เออ
ก็จริงๆสำหรับ2 ขวบก็ให้พันเต็มเต็มให้แบบให้เกินร้อยละค่ะใช่
เออ
ใช่ถือว่าเก่งมากใช่ใช่
เพราะว่าเมื่อกี้ก็ออกมาก็คือเป็นงานมาก bye bye นู่นส่งจูบแบบ
ค่ะ
เต็มที่มาก
ค่ะ
จริงๆเรากังวลเลยเพราะว่าหน้าพี่ชมดูกังวล ดูแบบยิ้มแล้วก็
ไม่ก็ห่วงเรื่องความปลอดภัยด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยกลัวตกเวทีกลัวอะไรเงี้ยทุกอย่างค่ะ
พี่เลี้ยงบนเวทีเยอะมากเหมือนกัน
ใช่แล้วก็กลัวแล้วก็อย่างที่บอกเรื่องเวลาเรื่องอากาศมันร้อนอะไรเงี้ยเออผู้ใหญ่ยังแบบยังหงุดหงิดเลยอย่างเงี้ยเออเมื่อกี้เขาก็เริ่มมีแล้วเหมือนกันเขาก็บอกเออเสร็จยังอะไรเงี้ยเขาร้อนค่ะ
อ่าอ่า อยากให้พี่ชมพูดถึงอาร์ทอยเป็นยังไงบ้างที่ไปที่มา
ค่ะ ที่ไปที่มาก็จริงๆก็คือชมก็ ก็รู้จักกับทาง
เจี๊ยบคะ
ขอบคุณมากเลย
ลมพัดหน้าแล้วค่ะ
นิดนึงอ่ะนิดนึงขอไปเป่าข้างล่างได้ไหม
เออเป่ากับพื้นขึ้น
เออก็
เป็นยังไงบ้างครับอาร์ทอย
ค่ะก็เอาจริงๆก็ คุ้นเคยกับคุณจี๊บด้วยที่เป็นคนจัดนะคะแล้วก็ประจวบเหมาะกับที่ทางเซ็นทรัลเวิลด์ก็ติดต่อมาด้วยแล้วก็เหมือนกับ ก็มันก็แบบมันโป๊ะเชะอ่ะมันพอดีเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆก็ มีคุยกัน เคยคุยกันกับทางคุณจี๊บอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าแกก็จะรู้จักศิลปินเยอะอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกว่าเออจริงๆอ่ะก็อยากที่จะมี อะไรที่เป็นที่ระลึกของน้องที่เขาแบบเหมือนที่เป็นความทรงจำของเขาใน
อ่า
ในรุ่นเนี้ย
ในวัยนี้อ่ะ
ใน ที่แบบว่าเป็นรุ่นที่แบบตัวเท่านี้อะไรเงี้ยเพราะเขาก็โตขึ้นทุกวันเราก็อยากเก็บแบบเขาในเวอร์ชันนี้เอาไว้อะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นอันนี้ขึ้นมา
อ่า จริงๆเราให้ character เป็นยังไงครับหรือว่าคุณจิ๊บดูว่าต้องเป็น character แบบไหน
จริงๆก็คือคุณเจสสิก้าเขาก็ดู เพราะว่าตอนที่เขาวาดน้องอะเขายังไม่ได้เคยเจอตัวน้องค่ะ แต่ว่าเขาก็ดูจากหลาย ๆ รูปอะไรอย่างเงี้ยที่เห็นอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆมันจะมีรูปต้นแบบอยู่รูปหนึ่งที่แบบว่า
อ่าอ่าอ่า ยังไง
มันคงเป็นรูปที่เขาชอบแล้วก็ประทับใจแล้วก็เลย inspire มาเป็นตัวนี้
อ่า
อยากได้รูปอะไร
เออจะปั้น
เราทำรูปอะไรได้
น้องเกลค่ะ
เราทำรูปอะไรได้บ้าง
น้องเกลค่ะ
น้องเกลปั้นได้ไหมคะ
แล้วเกลปั้นอะไรได้
อ่ะตัวนี้จะแฟนๆถามมาว่าจะมีแบบ มีขายให้แฟน
ที่เป็นกองจุ่ม
เออ
ได้ชื่นชมกันไหม
อ๋อ อันนี้เดี๋ยวต้องติดตามค่ะ ต้องติดตาม
จริงๆก็แสดงว่าถ้าต้องติดตามมันก็ต้องมี6 character
ใช่
อ๋อ ถ้าเป็นถึงจุ่มเลยอันเนี้ยไม่ชัวร์นะคะ
อ่า
อาจจะยังไม่ได้ แต่อาจจะมีอะไรที่แบบว่าให้ collector ได้เก็บได้อะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า
แต่ว่าจะมาในรูปแบบไหนเดี๋ยวต้องคอยติดตาม
ก็มีแน่นอน
ไม่บอกบอกแค่นี้แหละ
จริงๆจริงๆตัวนี้เหมือนน้องขนาดไหนครับเราดูจากรูปอะไรเงี้ยผู้ชม
ก็เหมือนนะก็อย่างที่พวกพูดบนเวทีเมื่อกี้นะคะก็แบบแอนหน้าแอนหลังเนาะแล้วก็แบบว่า ป้องแขนป้องขาเขาอะไรเงี้ย
น้องรู้ไหมว่าคือตัวน้อง
ก็จริงๆก็ brief เขามาก่อนนิดนึง brief มาก่อนนิดนึงว่าเออวันเนี้ยเขามาทำงานเขามาเปิดต้นคริสต์มาส
ค่ะ
ทำขนมจีนเหรอคะ ค่ะก็ brief เขาว่ามาเปิดต้นคริสต์มาสแล้วก็เดี๋ยวจะมีน้องต้องเสกนะ เปิดตัวเป็นตุ๊กตาของน้องอะไรอย่างเงี้ยเออก็ brief ทำท่าเสก
เออ
เสกเต็มที่เหมือนกันค่ะ
เลือกนักแสดงได้เลยนะคะแม่
ใช่ ก็ถือว่าเป็น part ที่เป๊ะที่สุดแล้วของงานวันนี้ที่ทำได้ดีที่สุดคือตอนเสก
อ๋อคือบีฟมาจากอ๋อจริงๆเสร็จแล้วตัวนี้คือต้องไว้ที่บ้านเราไหมหรือว่า
เออถ้าเข้าใจไม่ผิดนะคะ ตามสัญญาจะต้องทำลาย
โอ้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
ชำระ
ใช่ต้องทำลายถ้าเดี๋ยวต้องเช็คคุณจีบีทีชมไม่แน่ใจแต่ว่า
แล้ว แล้วตัวพี่ชมเองมันรู้สึกยังไงอะ
เดี๋ยวเรามีอันใหม่ไม่เป็นไร
หรือว่าจะเอาตัวนี้ไปไว้ที่บ้านหลังใหม่ที่เราจะ มันมีโอกาสไหมถ้ามันจะต้องแบบว่า
อ๋อ เดี๋ยวว่ากันแต่ว่าคือชมไม่ใช่อันเรา มันเหมือนมันไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของ
อ่าอ่าอ่า
เออมันทำมาเพื่อสำหรับ งานตรงนี้อะไรเงี้ย แล้วก็จบไปมัน เพราะว่าจริงๆ art toy เวลายิ่งถ้ามันมีอันเดียวอ่ะมันมูลค่ามันจะแบบ
อ่า
เออเพราะฉะนั้นมันก็ เท่าที่เข้าใจก็ไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของ
พี่ชมรู้สึกไงว่าหลายคนชื่นชอบ
ค่ะ
ลูก เราแบบว่าเราต้องแบบ
ก็ชื่นใจแหละชื่นใจนะคะบางทีแบบว่าเวลาคนแบบ
กดดันนะ
กดดันไหมเหรอคะก็ไม่ได้กดดันอะไรก็รู้สึกว่าเออมีคนรักมีคนชอบอะไรเงี้ยมันก็เป็น คุณสมบัติที่ดีเนาะเวลาเราเห็นเขาไปไหนแล้วแบบคนกรี๊ดคนอะไรเงี้ยเขาแบบ มันรู้สึกว่ามันชื่นใจกว่า
อืม
คนแบบ คนมาอะไรเรายังไม่ได้รู้สึกมากเออแต่ว่าเวลาเราเห็นคนมาแบบว่าคนเรียกชื่อเขาคนอะไรเขาแล้วเราแบบอุ้ย
อืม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 
ฉันแบบว่า <laughs> มันแบบว่ามันซาบซึ้งอ่ะมันเออมันจะเอออึกขึ้นมาอย่างเงี้ยนิดนึงอะไรเงี้ย
ชื่น ชื่นใจแบบเออ รู้สึกไงพอคนเรียกปุ๊บน้องก็แบบ bye bye เลยก็ยกมือไหว้แล้วก็แบบยิ้มแบบ
ก็อย่างที่ชมบอกอะค่ะคือ ชมว่าทุกคนน่ะมีลูกมีอะไรเงี้ยก็คนยิ่งคนไทยเนาะเราก็แบบ สอนลูกอะไรเงี้ยก็ทำตัวให้มันเป็นที่รักนะลูกไปไหนก็มีแต่คนรักอะไรอย่างเงี้ยเออก็พอมันก็ดีแหละ
อืม อืม
เหมือนกันช่วงนี้เขาก็พัฒนาการเหมือนกันกำลังพูดเก่งอะไรอย่างเงี้ยแฟนๆก็ยิ่งแบบ
ค่ะ
ปลื้มใจใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่เป็นไงบ้างคะเวลาเห็นเขาพูดอะไรอย่างเงี้ยเขาจำได้เอง
ก็จะบางทีเราก็อึ้งเหมือนกัน <laughs> เราก็งงว่าแบบว่าอุ้ยทำไมแบบว่า สับแสงหรือว่าพูดจาอะไรแบบว่ามันแบบมันเป็นผู้ใหญ่มากโตมากอะไรเงี้ยก็คือเขามีพี่ชายด้วยไงอยู่กับพี่แล้วก็บางทีก็อย่างที่บอกแบบ
อืม
เสพคอนเทนต์เดียวกับพี่พี่ดูอะไรน้องก็ดูอะไรเงี้ยมันก็จะแบบยิ่งโต
อืมแต่อย่างไรคนชอบคอนเทนต์กับยายหนิง
ค่ะ
เวลาเข้าครัวกันรู้สึกแบบว่าไม่รู้จะฟังใครก่อนยายหรือหลานเป็นยังไงบ้างกับตรงนี้
<laughs> มันก็จะวุ่นวายวุ่นวายนิดนึงอะไรเงี้ยเออค่ะเพราะว่าก็ยายกันเนาะก็ตามภาษาคนแก่แล้วว่าเวลามันแบบเด็กมันซนมันจับปูใส่กระด้งอ่ะมันก็จะโวยวายโวยวายอย่างเงี้ยตามภาษา
ปวดหัวไหมยายหนิงปวดหัวไหม
ก็คงปวดหัวแหละค่ะแต่เราก็แบบทุกวัน
อ๋อให้ดูไว้
แล้วเรา
วัน
อยู่ตรงกลางคือยังไงคะทั้งยายทั้งหลานมาเจอกันพร้อมกัน
เออ
ก็เราก็เห็นแกบ่นแกอะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละก็อย่างที่บอกในใจก็ทุกวัน
เออ
การทำคอนเทนต์ค่ะที่น้อง
ใส่ตัวเป็นนางฟ้า
อ๋อค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
เรารู้สึกไง inner ตรงนั้น
ตรงนั้น
inner เขาใช่ไหมคะ <laughs> ก็จริงๆเขาก็มีอะไรของเขาข้างในนะเพราะว่าเขาก็ตรงเนี้ยเขาจะคล้ายๆพายุอะไรอย่างเงี้ยเขาชอบแบบ ชมก็ไม่รู้เออชมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเด็กผู้หญิงมันเป็นอย่างเงี้ยกันหมดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ก็เหมือนกับว่าเออเขาชอบตอนเราเด็กๆอะเรายังไม่กล้าเท่านี้ยังไม่ได้แบบ ยังไม่แสดงออกขนาดเนี้ย
พี่ชมคิดว่าเป็นเลือดแม่ไหม
ชมก็ไม่ชัวร์คือคนก็จะบอกว่าเลือดแม่แม่เป็นนักแสดงเลือดแม่นะแต่ฉันบอกว่าตอนเด็กๆอะฉันไม่ใช่อย่างนี้
ฉันที่เวิร์ด
อ้าวเหรอ
ฉันไม่ใช่ฉันไม่ขนาดนี้ไม่
หรือว่าการออกไปอยู่กับเพื่อนๆแม่
คือเราค่อนข้างจะแบบเก็บเป็นเด็กลูกคนเดียวแล้วก็เก็บตัวไม่ได้แบบแสดงออกอะไรมากอะไรเงี้ยเออ
อ่า
ในการแต่งตัวและตัวนานไหมคะแต่ละลุค
มีเขาเขินหรือขัดขืน หรือว่าเป็น
ตอนนี้เริ่มโตก็อาจจะเริ่มมีแบบว่าเลือกสิ่งที่พอใจบ้างอะไรเงี้ยอยากได้ จะใส่รองเท้าคู่นี้อะไรเงี้ยมันจะมีรองเท้าอยู่คู่หนึ่งที่แบบ จะใส่อยู่นั่นแหละเข้ากับชุดหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าก็จะใส่ก็ต้องแบบเหมือนบางทีก็ต้องเอาไปเก็บให้ลืมบ้างอะไรเงี้ย
ว่าการบิ้วของพี่ ของแม่ครับแบบนิ้วน้องขึ้นเลย
ก็ชมว่าอาจจะด้วยแหละเพราะว่าหนึ่งคือเขาเจอคนเยอะ แล้วก็ทุกคนที่ชมพาไปเจอคนที่แบบว่าร่วมงานกับเราอะไรกับเราก็คือก็เปรียบเสมือนครอบครัวเพื่อนๆเราอะไรเงี้ยก็รักนางอะเนาะแล้วก็ บิวอะให้ความมั่นใจให้ความรักเขาอะไรเงี้ยมันก็อบอุ่นแหละ
มันมีคน
หรือว่าเลือดคุณยายเลือดยายหนิงแรงเพราะว่า
ยายหนิงไปลำหน้า
ล่าสุดกฐินก็คือแบบ
กฐินเลิศ
ม่วนมาก
นี่ยังไม่เห็นคลิปเลยนะต้องไปหาดู
ม่วนมาก
แต่มีคนบอกว่าเต้นลืมบ้านเลขที่เหมือนกัน่
ใช
ใช่ไหม
เออ
เปรี้ยวมาก
เหมือนยายมาพอเวลาแบบว่าคือแบบ alert ตลอดเวลาแบบว่า active
เดี๋ยวต้องขอไปดูคลิปก่อนว่าได้ยายจริงหรือเปล่า
ที่ของยายคือใส่หมวก แต่ว่าดูก็รู้ว่าคุณยาย
จริงเหรอคะดูจากมูฟก็รู้ว่าเป็นยายใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าใส่สีบานเย็น
อ๋อ ค่ะ ก็จริงๆแกก็ทำอะไรของแกทุกปีอยู่แล้วล่ะค่ะเออค่ะ
ปีนี้ม่วนเป็นพิเศษ
ก็น่าจะม่วนเป็นพิเศษ แกบอกว่าบรรยากาศมันพาไป ไม่สัมภาษณ์นะเมื่อกี้ก็มา
โอเคนะ
เห็นไหม
อยากให้พี่ชมยืนยันว่าแก้มเราปัดหรือว่าร้อนเพราะว่าตอนนี้กำลังฮิตเนี่ย
แก้มนี้แดงแดงจริงหรือว่าปัดมา
แดงจริงเพราะว่าแดงแต่คลิปเย็นหนิงแล้ว
คือจริงๆก็ ปัดด้วยแต่ว่าก็น่าจะแดงด้วยเพราะว่า
อ่า
ปัดด้วยปัดด้วย
ปัดด้วย โอเคค่ะ น้องเกลยืนถ่ายรูปหน่อยค่ะ
น้องเกลถ่ายรูปหน่อย
insert ค่ะ
เจอถ่ายรูปน้องแก้ว
ฝากอวยพร ปีใหม่หรือว่าคริสต์มาสเร็วๆนี้ค่ะ
เซ็นทรัลเวิลด์เหรอคะ
ไม่ อวยพร
อ๋ออวยพรให้ทุกคนเลยใช่ไหมคะโอเค
วันปกติ น้องเกลยืนอวยพรหน่อยลูกเร็ว
ค่ะ แม่อวยก่อนเลยแล้วกันลูกเล่นสลามไป ค่ะก็พฤศจิกายนแล้วเนาะแล้วเดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็ลอยกระทงแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราก็เข้าสู่เทศกาลของการเฉลิมฉลองนะคะทั้งคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ว่าไงคะเบบี ก็ขอให้ทุกคน สังสรรค์กันอย่างสนุกนะคะก็ใครที่กลับภูมิลำเนากลับบ้านเกิดเนาะก็เดินทางกันให้ปลอดภัยค่ะแล้วก็ ปีหน้าอวยพรเผื่อปีหน้าก็ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคน
ขอบคุณค่ะ
อ่า
เดี๋ยว
น้องแก้ว
คุณลูกนะเลยจ้าพ่อแม่พี่น้อง
เก็บ
สาธุก่อนไม่เก็บไม่เก็บหมดละหมดละหมดจริงๆละ
ไม่เก็บ
สาธุก่อนค่ะเกล
ให้นางสาธุทางนี้
เขย่าเขย่าเขย่า เขย่าออกมา มาแล้ว
ประกบไม่ช่วยเลยอ่ะ ประกบเป็น PR งานนะประกบไม่ช่วยหนูเลย
ประกบบอกแล้วประกบมาบอกแล้ว
น้องเกลสรุปน้องเกลป้าเป็นอะไรคะ
รสชาติใหม่ของพี่ชม
เป็นอะไรคะเป็นอะไรคะ
สปาเกตตี้ค่ะ
เอาสปาเกตต
สีปาเกต
้
เอ๊ะเกลยิ้มหวานสวยมากเกล
อ่ะพี่ขอ อ่ะพี่ขอหนึ่งชามสปาเกตตี้ อ่าหนึ่งชาม
ทำไม
อ่า อุ้ยเส้นยาวระวังพันคอนะลูก
เซฟ
ยาวไปถึงไอ้นี่แล้วจ้าราชดำเนิน
ไหนอ่ะ เบียร์ด้วยป่ะเบียร์หรือช่องเก้าป่ะ
อ่า
อ่ะจ้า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 
อ๋อเพราะว่าหวาเขาขอของ
อ่ะเก็บอ่ะเก็บจ้าเก็บอ่ะเก็บ
เก็บเดี๋ยว
รางวัลที่
อ่ะ
คุณแม่เก็บให้ดีไหม
หนึ่งอันไปให้เด็กอ่ะแต่คุณส่งว่าถามว่ามันเป็นมูลนิธิอะไรอะไรบอกให้วาหวาส่งให้พี่หน่อยได้ไหม
อ่าไม่โอเค จะเก็บเอง โอเคโอเค
อ่า อ่า โอเคค่ะน้องยืนมองกลางค่ะสวยๆเร็วสกูตเตอร์รออยู่เร็ว
อ่ะ
เร็วสกูตเตอร์รออยู่เร็วเดี๋ยวร้านปิด
อ่ะสวัสดีหนึ่งทีละไปจุ่มละ
อย่าให้เป็นลมนะ
อ่า
สวัสดีแล้วก็ยิ้มหวานหนึ่งทีค่ะ
เสียใจคนดูแลยิ้ม
หนึ่งสองสาม
เออ
อ่ะ bye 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 โบกลามือพี่สื่อมวลชน
โ
น้องเกลตรงนู้นมีอะไรอะคะน้องเกล
อ้ยปุ๊บ
สิงค่ะ
เดี๋ยวไอ้เก็บให้ดูกูก่อนดูกูก่อนเดี๋ยวเก็บให้
สิงค่ะ อ่า
โอเค
จุ๊บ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 
เก่งมากค่ะเบบี
มากบพูดเร็ว มากบช่วยหนูหน่อย
แต่ประเด็นไว้ให้เผื่อวันที่20ด้วย
แย่ละมือบาลองเซียก้าแม่
เรามาชิมน้ำรสชาติใหม่ของ
โอเค
อร่อย
ติดสลาม
เอาไปเอาไปเอาอันนี้แม่ทำเมนูออกพันกับมือแม่แล้วเนี่ย
ตีต้องพอแล้วเพื่อน
แม่พูดเลยแม่
ตอนนี้มาดูหลานก่อนตอนนี้ไปกับแม่หมดแล้ว
อ่ะพี่ชมขอกล้องนี้หน่อยนะคะ
อ๋อมันติดมือมันติดถุงมือเลยอ่ะ
ก็เกลเอามาใส่มือแม่
เอาแล้วยังไงอ่ะเกลอ่ะ
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวไปเอาอันใหม่นะคะ
แม่มาด้านนี้
แม่ถอด
แม่หันมาด้านนี้คำถามเดียว
แม่อยากเห็น น้องเกลใส่ชุดนพมาศไหมครับ
เกลใส่ชุดนางนพมาศเหรอ ชุดไทยอะแต่นางนพมาศชุดนางนพมาศต้องเป็นเบอร์ไหน
มันต้องยิ่งใหญ่นะแม่ชมคิดว่าไงในจินตนาการ
พรุ่งนี้โพสต์เลย มีเวลาชุด
พายเรืออย่างเงี้ยเหรอ
สต็อกพรุ่งนี้โพสต์เลย
แต่ว่าอยากเห็น
เหมือน filter TikTok
แต่ว่า
น้องเกล
มีโอกาสได้ใส่ก็ไม่น่า
อวยพรปีใหม่พี่หน่อยค่ะลูก
ก็คงไม่ใส่ชุดไทยอะไรอย่างเงี้ย
อวยพรปีใหม่อวยพรปีใหม่
รอดูรอดูรอดู
แล้วสลามติดแม่ไปเลย ทีเด็ดไง
เก่งมากค่ะ ขอบคุณ
แม่หันหน้าไปเซลฟี่กับพี่นักข่าวหน่อยดีกว่า
เกลยืนก่อนเกลยืนก่อนเกลยืนก่อน
ผ่านแอปไหม
เกลเต็มที่แล้ว
ดูหน้าด้วย
ไหมเฟซแอป
เกลมือบังหน้าพี่ลูก
บ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย
เกลบ๊ายบาย
สูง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 
เรามองกล้องหรือเปล่า
ไม่มองเลย
มองดาวมองดาว จะมาบ๊ายบาย ขอบคุณน้องเกลมากนะคะลูก เจริญเจริญลูก